สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ และตอนนี้เราก็มาทำนายดวงประจำสัปดาห์กันค่ะ ดวงประจำสัปดาห์นะคะ ก็คือระหว่างวันที่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนั่นเองนะคะ หรือผู้ใดที่เป็นชาวลัคนานะคะ มีลัคนาอยู่ราศีธนูก็สามารถตรวจสอบดูได้ที่คลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่สองไม้เท้าซึ่งเป็นไพ่ตัวตนความคิดของชาวราศีธนูนะคะ ที่เป็นอยู่ประสบอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ในขณะนี้คุณเริ่มต้นที่จะคิดเรื่องของงานอดิเรกนะคะ การหยิบจับงานใหม่ การหยิบจับงานอีกงานหนึ่งซึ่งตอนนี้มันกำลังกำลังเริ่มต้นละกำลังได้ทำแล้วนะคะทีนี้เนี่ยไอ้ทำไปก็คิดถึงเรื่องเงินลงทุนไปนะคะ กังวล เงินน่ะมีนะ ไม่ได้ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเลย เพียงแต่ว่าไอ้ความ คำว่ารวยไม่อยากจะใช้คำว่ารวยเนาะเพราะว่าคำว่ารวยเนี่ยมัน มันดูเป็น มันมันไม่รู้ไงว่าเท่าไหร่ มันไม่รู้ว่ากี่บาท นะคะ บางคนหนึ่งแสนหนึ่งบอกรวย บางคนหนึ่งขำว่าแสนหนึ่งโอ้ยแสนหนึ่งท่านนี่พลวันมันก็ยังไม่รวยนะถ้ายังเหนื่อยอยู่มันก็ยังไม่รวยอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีศักยภาพพอมีอิสระภาพทางการเงินมากพอแล้วนะในตอนนี้นะคะ มีเงินที่คุณรู้ว่าอยู่ตรงหน้าที่จะเอาไปลงทุนได้เพียงแต่พอเริ่มหยิบจับเงินขึ้นมา พอเงินมันเริ่มพองขึ้นมาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ้ย น่ากลัว นะคะ น่ากลัวไม่กล้าใช้เงินเยอะนะคะ ยังใช้อย่างระระมัดระวังยังยังนั่งประคองมันอยู่นะคะ ประคองมันไป ภาพใบนี้ราชินีเหรียญนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ จะได้ลงทุนในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ และนี่ก็คือจังหวะการลงทุนอ่านี่ก็คือจังหวะการลงทุนของไม้เท้าใหม่นะคะ ไม้เท้าใหม่ก็งานใหม่ๆนั่นแหละ ได้ปักหลักอะไรใหม่ๆ ได้ขยายงานออกไปนะคะ และเรื่องที่จะขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือการติดต่อสื่อสารนะคะ ช่องทางทางโซเชียลอย่าละเลยนะคะ การทำตลาดบน Facebook นะคะ บน บนโซเชียล บน YouTube อะไรก็ดีนะคะ ตรงนี้เนี่ย work มากเลยทีเดียว เป็นไพ่ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ งานใหม่เนี้ยจะมาพร้อมๆกับการสื่อสารที่ดี การ พี อาร์ การประชาสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะคะ และมีเรื่องเงินทุนคุณยังไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้น ที่บอกว่าไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้น เพราะอะไร ก็ The World ขึ้นคู่กับ The Sun มันไม่มีอะไรอะที่มันจะรุ่งโรจน์ไปกว่านี้ขนาดนี้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ในสมองคุณแบบค่อนข้างเฉิดฉายเปล่งประกายมากเลยเกี่ยวกับอะไรที่ อ่าเป็นเป็นสินค้าตัวใหม่ๆก็ดีนะคะ เป็นหนทางใหม่ๆที่คุณกำลังจับกำลังกลุยทางไปก็ดีนะคะ อีกทั้ง เป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ใครกำลัง กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อคอนโดแล้วเอาไปเก็งกำไรปล่อยเช่าอะไรแบบนี้ ดีทั้งนั้นดีหมดทุกอย่างนะคะเพียงแต่ว่า ต้องดำเนินการตามแผนตามแผนหมายถึงอะไรดูว่าสภาพคล่องของเราเนี่ยการเงินการทองเรามีเท่าไหร่นะคะควรจะลงทุนไประยะเวลาไหนจึงจะดีนะคะเอกสารสัญญาอ่านให้ครบถ้วนถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ สตาร์เนี่ยแปลว่าแผนที่นะคะเมื่อจะมีแผนที่ขึ้นแบบนี้ได้เนี่ยหมายถึงว่า แต่ดั้งเดิมมามีการวางแผนการเงินมาอย่างดีแล้วแล้วถ้าเดินตามแผนต่อไปเรื่อยๆอย่างระมัดระวังแบบเนี้ยมันก็จะดีต่อไปเรื่อยๆจะบอกว่าคุณเป็นคนระมัดระวังเรื่องการเงินการทองพอสมควรเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวดีมานะคะทั้งในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของทำเลใหม่ๆที่เห็นแล้วถูกตาต้องใจนะคะหรือสถานที่ที่จะทำมาหากินต่อไปในอนาคตอ่ะนะคะก็ มีแววว่าจะได้ประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการอะไรบางอย่างด้วยนะคะถ้าถ้าใครที่เล็งเอาไว้อยู่แล้วแล้วคิดเอาไว้จนคิดตกแล้วออกมาทำเลยดีมากโดดเด่นมากอ่าแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าทำงานประจำอยู่ค่ะบ้าแล้วเป็นราชการใครหมอดูมายุให้ออกจากงานออกจากราชการเลย <laughs> เอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็น่ากลัวไปนิดนึงอาเดอร์ซันก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าเป็นราชการนะคะเป็นข้าราชการอยู่แล้ว คุณมี อ่าคุณมีโอกาสที่จะทำงานเล็กๆน้อยๆของส่วนตัวได้อีกเช่นขายของออนไลน์ทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นงานเสริมขึ้นมาได้อีกนะคะและทำได้อย่างดีอย่างมั่งคั่งอย่างอย่างมั่นคงด้วยแม้ว่าในตอนแรกๆนะพอเวลาเรามานับเงินเรามาเคลียร์เงินกันแล้วเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้มันมองไม่เห็นเงินหรอกแต่ในนี้บอกว่าปัญหาของคุณก็คือต้องรอไงอะไรที่ลงไปไม่สูญเปล่าหรอกรอนิดนึงเดินตามแผนนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้กลับมาเองนะคะ แน่นอนว่าพอเวลาช่วงที่แบบเริ่มทำอ่ะเริ่มต้นทำเดินเดินเริ่มเดินไปอ่ะปลายทางมันเลยยังไม่เป็นตังไงมันเลยยังเป็นสามดาบเสียบอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องเรื่องบกพร่องที่พอลงสนามเองลงไปจับไปทำเองแล้วไปเจอ ไปเจอว่าเอ้ยแบบ มันไม่ใช่อย่างที่คิดนี่หว่ามันเออมันมันผิดหวังไปหน่อยมันมันผิดแผนผิดหวังไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไร ปรับแก้เลยเพราะว่าต้องจะบอกว่าดูจากพลังงานรวมๆแล้วในหน้าไพ่เนี่ยมันดีมันดีทั้งหมดทุกๆใบเลย ถ้ามันจะเสียนะมันเสียตรงใจคุณเองอะฝ่อใจแบบอื รู้สึกว่าแบบขี้ประติ๋วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงไม่กล้าที่จะสู้เท่านั้นเองนะคะมีเรื่องเดียวอ่ะซึ่งก็ดูไม่ได้เป็นเรื่องหนักหนาเนาะ อ่ะต่อมาต่อมาเรื่องของ อ่าความรักบ้างนะคะเมื่อกี้นี้มี ไพ่อ่าเมื่อถ้าถ้าจำไม่ผิดนะชาวราศีกันมั้งที่แบบว่าไพ่เขาจะเหมือนกันเลยตำแหน่งตรงเนี้ยเหมือนกันนะคะเมื่อตะกี้นี้ เช่นกันใครที่อยากได้ลูกนะคะอันเนี้ยได้ลูกสมใจเลยเมื่อกี้ราศีกันเขายังมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะส่วนชาวธนูเองนะคะตรงเนี้ย ปลอดโปร่งเลยถ้าหวังลูกไว้ได้ท้องสมใจได้ลูกแน่นอนเพราะอะไรซันพระอาทิตย์ขึ้นใหม่อะลูกอยู่แล้วนะคะสมหวัง The World ความอุดมสมบูรณ์นะคะการเติมเต็มที่อุดมสมบูรณ์ครบวงจรไพ่เด็กอีกด้วยไพ่เด็กถือไม้เท้ามีธุระภาระอะไรที่เกี่ยวกับลูกนะคะตอนนี้เนี่ยความสุขของ ชาวธนูนะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องลูกเรื่องเด็กๆนั่นแหละซะส่วนใหญ่นะคะมีธุระที่ที่เกี่ยวกับการเรียนของเด็กๆที่จะต้องลงไปมีเราลงไปช่วยจัดการด้วยมันถึงจะลุล่วงไปได้อาจจะไปไกด์ไปแนะแนวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปช่วยส่งเสริมเขา ดูเรื่องเรื่องความรักกันดีกว่าใครอยากได้ลูกก็ได้สมใจค่ะแนะนิดนึงนะถ้าใครกำลังรอลูกอยู่ช่วงนี้นะคะกำลังรอบุตรละกำลังรอสมาชิกใหม่ในครอบครัวอยู่เนี่ย ให้ไปสวดชินบัญชรนะใครปรารถนาทรัพย์ก็จะได้ทรัพย์ใครปรารถนาบุตรก็จะได้บุตรนะ คำที่เขาผูกเอาไว้ในตอนต้นเนี่ยเขาผูกไว้ว่าอย่างนั้นนะคะก็ให้ไปสวดชินบัญชรนิดนึงนะคะก็จะสมใจปรารถนานะคะหรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่เรื่องกิจการใหม่ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นแล้วอ้นบอกว่าใจฝ่อไปนิดนึงนะอ่าก็ไปเสริมกำลังใจอย่างน้อยๆเป็นที่พึ่งทางใจนะคะไปสวดชินบัญชรเสริมเสริมเข้าไปนะคะก็จะทำให้เข้มแข็งกล้าหาญมีกำลังใจแล้วก็สวรรค์เปิดทางให้ด้วยนะคะด้วยเสียงสวดมนต์นี่แหละ ต่อมาเออเมื่อกี้จะพูดถึงเรื่องความรักเรื่องความรักเนี่ยก็เมื่อกี้บอกว่ามันเราถ้าเป็นผู้หญิงเราโฟกัสในเรื่องของครอบครัวมากกว่าธุระปะปังเกี่ยวกับเรื่องเด็กเรื่องลูกนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับเรื่องความรักแล้วเพราะว่า ถ้าคุณที่เป็นเพศหญิงเนี่ยความสุขสดชื่น เป็นที่เด็กไม่ใช่สามี มันก็เลยเรื่องรักมันก็เลยแห้งๆอ่ะรู้สึกอึดอัดขัดใจด้วยมองสามีแล้วรู้สึกหงุดหงิดนะ <laughs> สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะกำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะก็ขอให้ เอ่อเขาเรียกว่าก็ก็กะระยะนะคะ กะระยะเขาเรียกว่า ยืนต้องรอต้องคอยก่อนต้องคอยคอยดูทิศทางของเขานะคะคอยดูการว่าเอาการเอางานไหมทัศนคติเป็นไปเป็นยังไงไปด้วยกันได้ไหมเดินไปได้ตามที่ฝันตามที่หวังไว้หรือเปล่า แล้วก็อาจจะพบว่าไม่ใช่คนในสเปคสักเท่าไหร่นะคะดูแบบยิ่งคบไปยิ่งดูแห้งแล้งยิ่งดูห่างเหินอะไรแบบนี้ความรักเนี่ย อ้นดูว่าไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักในช่วงนี้ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ มีแฟนแล้วมีแฟนแล้วคบหากันโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานนะนะให้ระวังจะท้องนะคะโดยที่ อาจจะยังไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ต้องต้องควบคุมเนาะต้องต้องคุมกำเนิดเอาไว้นิดนึงนะคะก็ อันนี้ถือว่าเป็นคำเตือนเนาะเตือนเตือนกันเอาไว้นะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะถ้าเกิดว่าชื่นชอบถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะคะที่ Channel ของตำหนักดวงนะคะแล้วก็ใครที่จะมาตรวจสอบดวงชะตากันส่วนตัวก็มาที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะหรือ ไลน์ นะคะ Emmy Beauty นะคะสำหรับคลิปนี้ลาชาวราศีธนูไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ